มีลายเส้นข้างหลังนะ อันนั้นน่ะ
สวัสดีครับ FC นี่อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์นั้นก็
โอ้โห อะไรเนี่ย
นำพระที่ท่านเก็บไว้มาให้ชมนะครับ
เบญจนะ
เพิ่งเคยเห็น
โอ้ยมีเยอะ
นี่แผ่นทองคำแท้เนี่ยเนื้อเหล็กไหลเนี่ย
มีเยอะ
เนื้อเหล็กไหลเนื้อเหล็กไหลองค์นี้สวย
สวยมาก
มีเหล็กไหลสีปีกแมงทับ เหล็กไหลสีปีกแมงทับไม่ได้ธรรมดา ธรรมดามันจะเป็นแผ่นโลหะนะ
ใช่ใช่
แต่อันนี้แผ่นทองครับ อันนี้แผ่นทองคำแท้
อาจารย์สังเกตสีไหม ไม่รู้เป็นสีอะไร เนี่ยอาจารย์ดูดิ ไม่รู้สีอะไรนะน้ำเงินก็ไม่ใช่แดงก็ไม่ใช่
อันนี้เขาปีกแมงทับนะ
อ่า
เหล็กไหลปีกแมงทับ
ครับ
เนี่ยปีกมันถ้าจะเป็นสีเขียวไอ้นี่จะเป็นออกสีม่วงเห็นไหม
ปีกแมงทับก็เหลือบอย่างนี้ฮะ
ปกติมันจะเป็นอย่างนี้แผ่นนี้
อ๋อแผ่นนี้ติดมือแผ่นอาจารย์โยนติด
ใช่ทำครับปกติจะเป็นแผ่นนี้แต่องค์นี้ไม่ใช่องค์นี้เป็นทองคำแท้
อ่า อ่า
องค์นี้ก็เป็นทองคำแท้เนี่ย หายาก 97 98% นะ
ไอ้นี่มีกี่องค์เนี่ยอาจารย์
ไหน
พวกนี้ปิดตาเลย
มีหลายองค์
นะ
เอาไหม
สักองค์
ได้
อันนี้ก็ปิดตาไม่มี สร้างสมัยสมเด็จโตใช่ไหมฮะ
ก็หลวงพ่อโตอายุ70ไง
อืม
ไปเช็คดูเลย2401เนี่ยหลวงพ่อโตอายุ70หลวงพ่อเงินอายุ
ของอาจารย์นี่มีที่มาหมด นี่เนื้อเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะอันนี้เนื้อหยก อันนี้เนื้อเหล็กไหล
อืม
อันนี้เหล็กไหลสีปีกแมงทับเนี่ยดู
ใช่สวยสวยมาก
สีปีกแมงทับ อันนี้เนื้อเหล็กสีเหล็กไหลเนี่ย สีเหล็กไหลนะ แต่ทั้งสององค์อ่ะข้างหลังเป็นแผ่นทองคำแท้
ทั้งหมดเนี่ยไปถามนักโลหะดูเลยว่าเป็นโลหะอะไรทุกคนตอบไม่ได้หมดอะไม่รู้จะตอบยังไง
เนี่ยสององค์เนี่ย พิเศษตรงที่ ข้างหลังมันเป็นทองคำแท้
อืม
อันนี้ไม่มีแน่ สามองค์ หยก บอกนี่แบบ แรกอาจารย์
ไหน
โอ้อาจารย์ก็มีแลกผมไม่มีอะไรแลก
องค์นี้เหรอ
นี่
นี่หยิบมา ไม่ต้องเลี่ยมกันไม่ต้องอะไรแล้ว เพราะเลี่ยมรู้สึกมัน
ไอ้นี่เลี่ยมทองแท้หรือทอง
ของผมทองแท้ครับ
ทองแท้ ทองแท้
ทองแท้
โอ้
ทุกอย่างแท้หมดครับ พระก็แท้ ทองก็แท้ ว่าเลี่ยมทองแท้หมดเลย
มีองค์ใหญ่อะ มีแต่องค์ใหญ่ๆอะ องค์เล็กไม่มี
เออเออหล่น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 ตรงนี้จะหล่นแล้วนะฮะ มันมีถาดอ่ะ
โอ้ย ก็นี่ไงนี่ให้นะนี่ให้อาจารย์นะ
โอ้
เป็นพระแก้วสามฤดูใช่ไหม แต่ไม่ใช่มงกุฎ เนี่ย
พระแก้วสามฤดู
โอ้โห ยอดยอดทั้งนั้นเลย
พระแก้วสามฤดูเป็นหยกจักรพรรดินะ
อาจารย์ที่ไม่เลี่ยมมีไหม
นะ
ที่ไม่เลี่ยมมีไหม
คืออะไรอ่ะ
อะ
คืออะไรไม่เร็ว
พระเนี่ย
นี่เหรอ
อ่า
ต้องหา
เลี่ยมแล้วยาวไปเลย ต้องคืนแล้ว
เนี่ยเหรอ
อ่า
ตลับหนึ่งเดี๋ยวนี้เกือบแสนนะผมเนี่ย
ใช่ใช่ ก็ต้องทองต้อง2 บาทกว่า
ตลับมันแพง
3 บาทอะ
วันนั้นตัดใจไปตัดหนังตลับนี้ออกเลย มาใส่องค์นี้
อาจารย์อย่าใส่ตลับด้านหลัง
ใส่พระแก้ว มรกตเลย
เพราะว่าพระได้โชว์ด้านหลังได้
ใช่เปล่ามันเป็นกรอบทำไว้ก่อนเนี่ยดูเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วเผอิญ
อาจารย์ปกติไปเลี่ยม
มีกรอบนี้กรอบเดียวที่ใส่ได้เพราะมันหนา
หนามันหนาใช่
ที่ไหนเราไปเลี่ยมที่ไหน
ตอนนี้เหรออะไรนะ
กาญจนศิลป์
กาญจนศิลป์
กาญจนศิลป์โอเค แล้วนี่โอเค
โอ้นี่ก็สวย
นี่มองเห็นว่ามันเป็นไงอาจารย์ว่าไง
ประวรช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์และแกะพิมพ์นี้2401ปวระช่างหลวง สิทธิการ
ลองส่งดูกันนะลองส่งได้ไหม
นี่ผงยา นี่ สะดุ้งกับหลวงปู่บุญ
ทำจารึกไว้เลยนะประกาศชื่อเลย
เนี่ยก็จารึกไว้เดี๋ยวให้
ใช่
ดูว่าเหมือนเขียนนะแต่จริงๆ มันลงไปไอ้นั่นมันจับเต็มอยู่แล้ว
ใช่ลงมาอยู่ในนั่นเลย
ไอ้ คานซ้ายมันขึ้นเต็มเลย
องค์นี้เขียนว่าไงวะ ผู้ใดหมิ่นจงวิบัติ ผู้ใดหมิ่นจงวิบัติ ข้างหลังมี เหล็กไหล องค์เนี่ยของใครรู้ปะ อาจารย์ยอดพยับให้มาองค์เนี่ย
อ๋อ
องค์นี้พยับให้มาองค์นี้ก็พยับให้มาเนี่ย
พยับนี่ก็มีของดีๆเยอะนะพยับ
โอ้เขาสะสมมันเยอะ
เยอะ
เจ้าสัวเงิน พยับให้มา
อาจารย์นี่คนพยับก็นับถือ
เจ้าสัว
เจ้าสัว
และไอ้ข้างหลังที่เป็น ร้อยล้านนะมีป่ะ ผมมีอยู่องค์
ร้อยล้าน
ยังไม่มีสักล้านเลยแต่พระบอกมีร้อยล้านแล้ว
อันเนี้ยเจ้าของพระเขาเขียนเองนะ
ใช่
เนี่ยช่างหลวงสิทธิการโยธารัตน์
เอาส่องดูส่องดูหน่อย
แกะพิมพ์นี้
หลวงสิทธิการก็เป็นไม่ใช่อยู่ในกลุ่มเจียนะหลวงสิทธิการเนี่ย
ส่องดูหน่อย ส่องดูหน่อย
หลวงสิทธิการหลวงสิทธิการเนี่ยนะเข้ามา
ครับแล้ว
ช่วยหลวงพ่อโตเนี่ยคนแรกเลยเป็นช่างหลวงคนแรก
เหรอ
เข้ามาเมื่อปี 2300
เพราะเมื่อก่อนเนี่ย หลวงวิจิตรแกไม่นับถือ
เข้ามา สมเด็จโต
ครับ
เอ้ยนี่ใครเนี่ยใครแก่นะ
หลวงวิจารณ์นี่ไม่นับถือเลยนะแต่เมียเนี่ย
หลวงสิทธิ์
ลูกศิษย์
หลวงสิทธิการเนี่ย
ลูกศิษย์การ
เข้ามาช่วยหลวงพ่อโตเนี่ยปี 2382
โอ้โหนานก่อนเพื่อน
โอ้โหแม่น
2382
แม่นทั้งพศแม่นทั้งหลัก
หลวงวิจิตร
แต่ผมว่าเขาแกะ
การเลยครับวันนี้
หลวงวิจารณ์
พิมพ์
เดี๋ยว
นั่น
เนี่ยนะ
เรามา
เนี่ย
แกไม่
ชมลง
สวยนะ
นับถือสมเด็จโตนะแต่เมียแกเป็นมัคคทายกเป็นมัคคทายการ
เดี๋ยวเรามาชมไปด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาชมไปด้วยกันครับ
ยกเป็นโตทุกวัน นี่แกมาจำเป็นต้องนับถือเพราะอะไรแกทำทองหลวงหาย แล้วจะต้องถูกปรับเป็นทุกข์เป็นร้อน เจ้าเมียก็เลยเดือดร้อนไปด้วยก็ไปกราบสมเด็จ
ครับมี นี่ครับมีเม็ดทองครับ
สมเด็จก็ วันที่ตอนนี้ไปเอาที่ตรงนี้
เหล็กไหลมีลักเลยครับ
เจ้าเมียก็ไปบอกผัวไอ้ผัวก็ไม่เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็ลองดูเจอจริงๆเลยมาปวารณาตัวเลย
จริง
หลังนั้นหลวงวิจิตรเนี่ยก็เลยเป็นคนแกะแบบหลักเลยเพราะศรัทธาแล้วโอ้โห
เนี่ยองค์เนี้ยสายเซียน เนื้อสายเซียนนะ
โอ้โห
โอ้นี่ครับมีเม็ดทองมีเหล็กไหลไพ
สวยมาก
เนื้อสาย
โอ้
ดำ
เซียน
ยังไอ้ขาสายขึ้นเต็มเลย
มีลักเก่าครับนี่ครับอยู่ตามร่อง
เนี่ยสายเซียน
ครับผม นี่ครับสวยงามมากครับพระสมเด็จองค์นี้
เนี่ยพอใช้เครื่องมือนี้นะ พวกเซียนก็ไม่มีความหมายนะถูกไหม มันเห็นหมดเลย
ลองดูที่เขาจานไหม
ให้อีกองค์อ่ะ
นะ
เอาละครับมอบพระอีกแล้วครับ
เดี๋ยวก็หมด
คงกลับไม่ได้เลย
นั่งถึงเย็นผมก็เสียเยอะเลย
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปส่ง เอาที่ของอาจารย์นี่
บอก
นะ
ของใครของท่านหรือของผม
ของอาจารย์
ของท่านเหรอ เนื้อของผมผมก็มี
มีเหรอมีเหรอ
มี
มีหมด งั้นไปก่อนเลยอาจารย์
เอาเปล่าเดี๋ยวผมให้องค์
ไม่เป็นไรวันหลังก็ จะได้มากันบ่อยๆ <laughs> เนี่ย
เดี๋ยวหลาน
นี่คือตำหนักเซียนตัวจริง
ครับ
โอ้ยเซียนเซินบ้าบออะไรผมไม่ใช่เซียน
นี่แหละครับ
ถามไตรเทพไปผมเซียน
ไม่มี
ไม่ใช่เซียน
เปล่า
ใครมี
แต่เหนือเซียน
ไม่ใช่ไม่มีใครมีอย่างนี้หรอก
ไม่เซียน
เซียนเนื้อเซียนครับ
ไม่มีเซียน
และถ้าไม่แน่จริงนะอาจารย์
เออ
พระนี่ไปหาให้ตายนะไม่มาหรอก
ที่ทำ ฟาร์มนะ
หาไม่เจอ
ครับ
อินเดียฟาร์มเลย
พระนี่แปลก การที่พระมานี่มัน แต่ต้องเป็นภาระดูแล
มาแล้วที่เครื่องก็ใช่
ถามมันห่วงไหม
ครับ
ถ้ามันเครื่องบิน
เนี่ย
นะ
อเมริกันโดดแล้วจะลืมนะ
มันตายไม่ได้ ต้องอายุกันอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะดูแลรักษาพระไป เดี๋ยวเข้านั่ง
ครับ
นี่แหละครับการสนทนาแล้วก็แจกรับแจกพระครับ
นะ นี่ฮะ